ตำรวจตระเวนชายแดน 245 หนองคายค่ะ มอบถุงพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติพายุพัดบ้านพังเสียหายนะคะ ในพื้นที่บ้านนาโพหมู่ที่ 1 ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดนาโพบ้านนาโพหมู่ที่ 1 ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ร้อยตำรวจเอกนิยม พรหมจันทร์ รองผู้บังคับการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน 245 ร้อยโทอนุชาศรีอัมภัยวราพร หัวหน้าชุดควบคุมรักษาความสงบที่ 1 จังหวัดหนองคาย นางเพลินใจคุโน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าบ่อ นายขจรศักดิ์พรหมเทพ ปลัดงานป้องกันอำเภอท่าบ่อ นายลำดวนทูลธรรมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านนาโพ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน 245 ได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถให้แก่ผู้ประสบภัยพิบัติพายุพัดถล่มบ้านเรือน ได้รับความเสียหายเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมา ในพื้นที่บ้านนาโพ หมู่ที่ 1 ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย จำนวน 30 ครอบครัว ร้อยตำรวจเอกนิยมพรหมจันทร์ รองผู้บังคับกองกำลังตำรวจตระเวนชายแดน 245 ได้กล่าวว่า หลังจากที่เกิดภัยพิบัติพายุพัดถล่มในพื้นที่จังหวัดหนองคายหลายแห่ง เช่นเดียวกับพื้นที่บ้านนาโพ หมู่ที่ 1 ก็ประสบภัยพิบัติพายุพัดถล่มจนทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน บ้านเรือนเสียหายจำนวน 30 หลังคาเรือน มีทั้งเสียหายหลักและเสียหายเล็กน้อย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงมีความเป็นห่วงพระสกนิกรที่ได้รับความเดือดร้อน จึงได้มอบถุงยังชีพพระราชทาน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มปิติให้แก่ผู้ประสบภัยเป็นอย่างยิ่ง และตำรวจตระเวนชายแดน 245 จะทำการประสานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เข้ามาให้การช่วยเหลือซ่อมแซมบ้าน และในเรื่องอื่นๆให้กับประชาชนต่อไปค่ะ